ไม่ได้กอดไอ้นี่ที่ สนามใหญ่มาก สนามกีฬาอำเภอหัวไทร กว้างขวางสมบูรณ์แบบมาตรฐาน วิ่งมาแล้วห้ารอบ ห้ารอบก็มานั่งพักผ่อน นี่ ดูหญ้าในสนามฟุตบอล นิ่ม หมู่พรรคพวกเขาก็มาเริ่มเดินกันแล้ว นี่หญ้าอย่างดีเลย ในสนามฟุตบอล มีลู่วิ่งเป็นยาง สบายเท้า ล้มก็ไม่เจ็บ เยี่ยมมากๆ เยี่ยมจริงๆ